Let's go. SISTTAR. Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You hurt me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back, got your back, got your back.
สวัสดีค่ะ มาพบกับบุ๋มในรายการ Kawaii Donut นะคะ ตอนนี้นะคะบุ๋มก็อยู่ที่ร้านกาแฟหลงทางค่ะ อยู่เลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์คลอง4จังหวัดปทุมธานี วันนี้นะคะ บุ๋มก็นำผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าโครงการ The โดนัท Project ของเรามาพบกันที่นี่ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นใคร เอาเป็นว่าเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
Beautiful my girl.
My beautiful, my girl, and so beautiful, my girl.
In the cube.
<laughs> Girl, this is my confession. Drop that.
Oh, listen to my heart. 내 맘 들어봐봐.
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะบุ๋มก็อยู่กับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาในโครงการของเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณเรวดีสุขมากหรือน้องบีมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องบีมคะรู้สึกยังไงบ้างที่รู้ว่าตัวเองผ่านการคัดเลือกเข้ามาในโครงการนะคะ
ค่ะ ก็ตอนแรกก็แบบตื่นเต้น แล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะผ่านเข้ารอบอะค่ะ ใช่ ก็เลยแบบว่าดีใจอะค่ะที่ได้ผ่านเข้ารอบกับเขา ใช่ค่ะ
ค่ะน้องบีมทราบข่าวโครงการมาจากทางไหนอะคะ
หนังสือ S Kawaii อะค่ะ แล้วก็ส่งโปรไฟล์ไปอะค่ะ ใช่
ค่ะเห็นบอกว่าน้องบีมมีปัญหาด้านผิวพรรณไม่ทราบว่ามีปัญหาตรงไหนบ้างคะ
ตรงแก้มอะค่ะ ทั้งหน้าเลยอะค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยเห็นเพราะว่าโบ๊ะมานิดนึง แต่ถ้าให้ล้างหน้าสดเจอกันข้างนอกจำไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามีแต่รอย แล้วบีมเป็นคนที่แพ้เครื่องสำอางอะค่ะ ก็จะแบบรอยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทำงานอะไรอย่างเงี้ย รอยมันก็จะเยอะอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางโครงการของเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมามอบให้น้องบีมด้วยค่ะก็คือโดนัทคอลลาเจนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะที่มีคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัมที่จะช่วยให้น้องบีมนะคะมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสและมีสุขภาพดีด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าภายใน 3 เดือนน้องบีมจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนและทุกๆ 1 เดือนบุ๋มจะมาตามติดน้องบีมค่ะว่าน้องบีมมีความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าค่ะตอนนี้นะคะทางรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะที่ร้านกาแฟหลงทางเลียบมอเตอร์เวย์คลอง4นะคะปทุมธานีนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
Beautiful my girl.
My beautiful, my girl, and so beautiful, my girl.
In the cube.
<laughs> Girl, this is my confession. Drop that.
Oh, listen to my heart. 내 맘 들어봐봐. 어떤 말로도 너를 표현할 수 없지만 그냥 내 스타일로 내 맘 들려줄게. Oh, listen, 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 girl. Nothing better than you. 세상을 다 줘도 you, you, you.